หลังจากตลาดรถพลังงานไฟฟ้า อี วี เริ่มมีการเติบโตมากขึ้นในเมืองไทย ทำให้เราเห็นรถแปลกๆเข้ามาทดสอบในไทยมากขึ้นเช่นกัน เช่นเดียวกับปิกอัพปริศนาคันนี้ สวมทะเบียนทดสอบวิ่งเส้นบางนาตราด แต่ตัวรถไม่มีการปกปิดอำพรางแต่อย่างใดนะครับ ยกเว้นบริเวณโลโก้ ทำให้พอจะเดาได้ว่าปิกอัพคันนี้ คือรถจีน JAC T แปด ที่มีการบุกทำตลาดแล้วทั่วโลก ซึ่งจะมีทั้งขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล เบนซิน และเวอร์ชั่นพลังงานไฟฟ้า อี วี ปิกอัพจีน JAC T แปด เป็นกระบะที่มีการทำตลาดมาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งจะมีหน้าตาที่หลากหลายเวอร์ชั่น โดยตัวรถจะมีความยาว ห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สามพันเก้าสิบ มิลลิเมตร และมีรุ่นฐานล้อยาวให้เลือกอีกด้วย ตัวรถมีหน้าตาตามสมัยนิยม คือกระจังหน้ามีขนาดใหญ่ ไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี แต่ในส่วนช่วงห้องโดยสารมีความคล้ายโตโยต้าวีโก้ไม่น้อยเลยนะครับ และได้ดิสเบรกสี่ล้อ ภายในจะมีแผงแดชบอร์ด T-shape พร้อมหน้าจอทรงตั้งตามเทรนด์ขนาดใหญ่ถึง สิบจุดสี่ นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto ส่วนม่านวัดจะเป็นหน้าจอสีขนาด เจ็ด นิ้ว มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และได้เบรกมือไฟฟ้า ความปลอดภัยพื้นฐานมีมาให้ครบ พร้อมกล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศา และตรวจสอบแรงดันลมยาง เวอร์ชันจีนจะได้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แรงม้า ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิด สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที และเบนซิน สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบจากมิตซูบิชิ ให้กำลัง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ สองพัน ถึง สี่พัน รอบต่อนาที ทั้งหมดจับคู่เกียร์ธรรมดา หก สปีด และขับเคลื่อน สี่ ล้อ นอกจากนี้ในบางตลาดจะได้ใช้ขุมพลังไฟฟ้า อี วี โดยมีมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความจุแบตเตอรี่ หกสิบเจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งให้ระยะทาง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร การชาร์จเร็วด้วยกระแสไฟ ดี ซี ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ส่วนการชาร์จไฟ เอ ซี ใช้เวลาถึง สิบหกจุดห้า ชั่วโมงเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าการวิ่งทดสอบในไทยของกระบะดังกล่าว จะมีแผนเปิดตัวเพื่อทำตลาดหรือไม่ หรือจะเป็นการเทสขุมพลังไฟฟ้าเวอร์ชั่นใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีภาพทดสอบเช่นกันนะครับ เมื่อสังเกตใต้ท้องรถจะมีความแตกต่างจากรุ่นปัจจุบันที่ขายในต่างประเทศ สุดท้ายคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ